แมวปากเหม็นแมวมีกลิ่นปากแก้ยังไงดีคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะหมอศศินะคะจากช่อง docdogcat ค่ะช่องนี้นะคะหมอจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลน้องแมวนะคะไม่ว่าจะเป็นความรู้เคล็ดลับเทคนิคต่างๆนะคะไม่อยากพลาดคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe นะคะกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไปด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยจะมาตอบคำถามนะคะว่าถ้าน้องแมวของเรามีกลิ่นปากปากเหม็นเนี่ยเราจะแก้ยังไงดีนะคะหมออยากให้เราแยกเป็น2กลุ่มนะคะกลุ่มแรกนะคะก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นน้องแมวนะคะไม่มีปัญหาเรื่องช่องปากนะคะส่วนกลุ่มที่2นะคะก็คือเป็นน้องแมวที่มีปัญหาเรื่องช่องปากจะรู้ได้ยังไงว่าน้องแมวมีปัญหาที่ช่องปากนะคะเราก็อาจจะต้องมีการเปิดปากเข้าไปดูนะคะว่าตรงขอบเหงือกเนี่ยมีลักษณะแดงไหมหรือถ้าเกิดว่าอ้าปากน้องแมวได้นะคะหรือว่าสังเกตตอนน้องแมวหาวก็ได้นะคะว่ามีหินปูนไหมหรือว่ามีการบวมมากกว่าปกติหรือเปล่านะคะอย่างเช่นเป็นพวกเหงือกหรือว่าตรงด้านในฟันนะคะถ้าไม่มีปัญหาในเรื่องของช่องปากนะคะมักจะเป็นที่เรื่องลมหายใจของน้องแมวนะคะกรณีนี้เนี่ยมักจะเกิดจากอาหารเป็นหลักนะคะเวลาน้องแมวกินอาหารเข้าไปนะคะก็จะมีพวกแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้อยู่ในทางเดินอาหารเนี่ยเป็นปกติเนาะที่จะทำการย่อยอาหารด้วยนะคะคราวนี้เนี่ยอาหารที่เข้าไปนะคะบางครั้งก็ถูกหรือว่าบางทีก็อาจจะไม่ถูกกับแบคทีเรียข้างในเนาะก็เลยทำให้เกิดการสร้างกลิ่นต่างๆขึ้นมาค่ะดังนั้นในกรณีที่น้องแมวไม่ได้มีปัญหาช่องปากนะคะเรื่องอาหารมักจะเป็นปัจจัยหลักนะคะที่ทำให้เกิดกลิ่นขึ้นมานะคะจากการสังเกตนะคะก็คือพบว่าน้องแมวที่ทานพวกอาหารเปียกเนี่ยมักจะมีกลิ่นปากมากกว่าน้องแมวที่ทานแต่อาหารเม็ดอย่างเดียวในกรณีนี้เนี่ยเราสามารถแก้ได้นะคะด้วยการขั้นแรกเราลองให้หยุดทานอาหารเปียกที่เราให้ทานอยู่ไม่ว่าจะเป็นอาหารเปียกอาหารซองอาหารกระป๋องหรือว่าขนมอย่างเงี้ยเราลองหยุดก่อนสักประมาณ 1-2 อาทิตย์แล้วเช็คดูซิว่าดูดีขึ้นไหมถ้ากลิ่นดีขึ้นนะคะก็เป็นไปได้ว่าอาหารเปียกที่น้องแมวเขาทานเนี่ยก็ไม่ถูกกับแบคทีเรียในลำไส้ของน้องเขานะคะเราอาจจะพิจารณาเปลี่ยนยี่ห้อเปลี่ยนเป็นสูตรอื่นนะคะก็บางทีก็ช่วยได้หรือว่าบางตัวก็คือทานอาหารเปียกแบบไม่ได้เลยมักจะมีกลิ่นนะคะเราก็ให้ทานแต่อาหารเม็ดเนาะ วิธีที่2นะคะก็เราสามารถใช้ยาสีฟันนะคะหรือว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ผสมกับน้ำดื่มนะคะที่ช่วยลดกลิ่นปากได้ค่ะอันนี้เราหาซื้อได้พยายามเลือกซื้อที่มันมีการจดทะเบียนที่ถูกต้องนะคะปลอดภัยกับน้องแมวด้วยนะคะ ส่วนน้องแมวอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือกลุ่มที่มีปัญหาในช่องปากนะคะถ้าน้องแมวมีปัญหาในช่องปากนะคะไม่ว่าจะเป็นมีหินปูนนะคะเหงือกแดงบวมอักเสบนะคะการดูแลที่เราสามารถทำได้เลยนะคะโดยที่ยังไม่ต้องไปหาหมอนะคะก็คือการช่วยล้างทำความสะอาดค่ะง่ายๆเลยนะคะก็เป็นน้ำสะอาดก็ได้นะคะหรือว่าถ้าเป็นน้ำเกลือ normal saline สำหรับล้างแผลเนี่ยก็โอเคนะคะใช้ไซลิงก็ได้นะคะดูดน้ำเกลือเนี่ยแล้วเราค่อยๆฉีดเข้าไป ในฟันในช่องปากนะคะ แล้วก็ค่อยๆซับออกมา หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ เราอาจจะใช้เป็นสำลีหรือว่าผ้าก๊อซเนี่ยชุบน้ำเกลือให้ชุ่มนะคะ แล้วค่อยๆเช็ดรอบๆปากนะคะ แนะนำนะคะการล้างทำความสะอาดช่องปากเนี่ยถ้าดีนะคะ จะให้ทำหลังทานอาหารนะคะ วันละประมาณ 1-2 ครั้งค่ะ ถ้าเกิดว่ามีการบวมแดงอักเสบมากๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็แนะนำนะคะ ให้ใช้เป็นพวกแบบผลิตภัณฑ์ที่สำหรับรักษาแผลในช่องปากนะคะ ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อเนาะก็อันนี้ให้เราไปหาดูเลือกที่ใช้ในช่องปากได้นะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าฉีดเข้าไปแล้วสำหรับแบบบางอย่างมันกินไม่ได้เนาะก็อาจจะอันตรายกับน้องแมวค่ะ และสุดท้ายนะคะ ถ้าเราล้างทำความสะอาดแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยรักษาแผลในช่องปากแล้วยังไม่ดีขึ้นนะคะ ยังไงก็ต้องพาไปพบคุณหมอไปพบสัตวแพทย์นะคะ เพื่อที่จะรักษานะคะ เพราะว่าบางครั้งแล้วเนี่ยเรื่องแผลในช่องปากหรือหินปูนบางทีเราก็จะต้องพาไปขูดหินปูนเนาะหรือบางครั้งน้องแมวเป็นโรคไวรัสนะคะ อย่างเช่น เป็นโรคหวัดแมวจากเฮอร์ปีสไวรัสเนี่ยบางทีเราก็จำเป็นนะจะต้องใช้เป็นพวกยาต้านไวรัส หรือบางทีเป็นลิวคีเมียเป็นเอดส์แมว แล้วมีการติดเชื้อแทรกซ้อนก็เลยเป็นลักษณะปากอักเสบเรื้อรังก็คุณหมอก็จะพิจารณาการใช้ยาต้านไวรัส หรือว่าวิธีการรักษาอื่นๆร่วมด้วยค่ะ รวมไปถึงการเพาะเชื้อเช็คเชื้อในช่องปากนะคะ ว่าจริงๆ แล้วตรงกับเชื้ออะไรเนี่ยเราอาจจะต้องได้รับยาที่ถูกกับเชื้อด้วยนะคะ หากน้องแมวยังคงมีปัญหาปากอักเสบเรื้อรังแม้เราจะให้ยาแล้วก็ดูแลทำความสะอาดช่องปากเป็นประจำนะคะ ก็สุดท้ายอาจจะเป็นพิจารณาเรื่องการถอนฟันด้วยนะคะ เพราะบางทีเนี่ยเชื้อแบคทีเรียมันอยู่ในรากฟัน หรือว่าอยู่ในฟันแบบสะสมมานานเนี่ยการถอนฟันก็ช่วยได้มากค่ะ หมอก็พบว่านะคะ ถ้าเกิดถอนฟันน้องแมวที่แบบมีปัญหาเรื้อรังเนี่ยทำให้น้องแมวกลับมาใช้ชีวิตการกินอาหารได้ดีขึ้นอย่างมากเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทาสแมวที่กำลังดูแลน้องแมวอยู่นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ